มีคนอีกนะนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยดีใจอ่ะลูกโอ้ เออดีใจอ่ะคะ แม่ก็ดีใจลูกอาจุยอาจุยวันนี้แม่ซื้อโซ่มาให้อีก2เส้นนะคะเอาไว้ผูกหนู กับบีชองนะเวลาป้าหนึ่งเอารถออกจากบ้านนะลูกเอ้ยส่วนตัวเล็กไม่ต้องใช้ตัวนี้ดื้อไอตัวนี้ไม่ดื้อ ตัวเล็กไม่ต้องใช้ตัวเล็กเรียบร้อยแต่หนูอ่ะชอบวิ่งออกมาข้างนอกไม่ได้เลยต้องเอาโซ่2เส้นผูกยาวๆผูกไว้กับโซ่เนี่ยผูกไว้กับเสาต้นนู้น นี่ด้วยตัวนี้ด้วย บีฉองด้วยนะแม่เอาไข่ต้มมาให้ด้วยนะคะอาจุยจุยอาบีฉอง <laughs> บีฉอง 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 ไอ้จุยจุยจุยเดี๋ยวแม่เอาของก่อนลูกเดี๋ยวแม่เอาของก่อนเออเออดีใจลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหม่ามะเก่งมากค่ะคนท้อง บีสองสวัสดีค่ะ บีสองตัวเล็กสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหม่ามะกันเลยเออ เดี๋ยวมาเอาไข่ต้มก่อนนะมีน้ำแข็งให้หนูกินด้วยแป๊บนึงลูก ทำไมน่ารักอย่างเงี้ยเออดูหน้าดิดีใจเออตัวเล็กก็ดีใจบีฉองบีฉองกินนมแม่โยกจูนี่เนี่ยหม่ามีน้ำแข็งให้ด้วยเนี่ยเอาน้ำแข็งใส่น้ำมาให้ นี่เอาอาหารมาด้วยไข่ต้มเนี่ยหม่าซื้อโซ่มาอีก2เส้นเนี่ย เนี่ยวันนั้นซื้อมาแล้ว2เส้นเนี่ยปลอกคอนี่ก็สวยเอามาชื่อมาให้ร้าน20 บาทใช่ไหมอาจุยอาจุย เอ้ยมันมีน้ำแข็งให้กินด้วยเนี่ยน้ำแข็งน้ำแข็งเออจุยอาจุยออกมาเนี่ยน้ำแข็งให้ด้วยนะคะ กินน้ำแข็งก่อนค่ะสดชื่นสดชื่นเดี๋ยวมาเอาไข่ต้มให้ลูก เดี๋ยวมาเอาไข่ต้มให้นะคะเดี๋ยวมาแกะให้นะคะเออจุยจุย อ่ะ กินลูก อันนี้อาหารพิปเปอร์กินก่อนเดี๋ยวแม่แกะไข่ต้มให้เนี่ยนี่ไข่ต้ม2ฟองเดี๋ยวแม่แกะให้หนูกินไปก่อนกินไปก่อนกินขลุบขลิบขลุบขลิบเป็นขนมของว่างลูก เออเล็กๆน้อยๆลูกเดี๋ยวตอนเย็นค่อยกินอาหารเม็ดเป็นเรื่องเป็นราวลูก เอ้ยอร่อยจังเลยแม่ลูกกินไปลูกกินไป กินไปลูก กินซะลูกกินซะ ได้มีน้ำใส่น้ำแข็งให้ด้วยนะลูก เอ้ยนี่ไข่ต้มเลยจุ๋ยจุ๋ยจุ๋ย <laughs> อะจุ๋ยจุ๋ยจุ๋ย อะจุ๋ยจุ๋ยจุ๋ย กินตรงนี้ก่อนลูกกินกับแม่ก่อนเออกินซะลูกกินซะเออดูกระดิกหางดูกระดิกหางดิ กินก่อนลูกของโปรดใครคะ ของโปรดคนท้องไอ้ตัวเล็กมีฉองด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวมาใส่ชามให้เนี่ย กินขนมหมดแล้วกินอาหารหมดแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวมาใส่ชามให้แป๊บนึงนะคะ อุ้ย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  อุ้ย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  หกหมดเลยน้ำแข็ง หายภายในพริบตา เหมือนเล่นมายากลเลย นี่มือหมาม้าเนี่ยมือหมาม้ายังมีเศษอยู่เออเออเออเลียเลียเลีย เออลูกโอ้ ดูสิน่ารักจริงๆเลย น่ารักจริงๆเลย เนี่ย สร้อยสวยร้าน20 บาท นี่อันนี้สำหรับ2เส้นต่อยาวๆ สำหรับเวลา ป้าหนึ่งจะเอารถออกจากบ้าน ผูกชั่วคราว หนูจะได้ไม่หนีออกไปข้างนอกนะไม่ได้เลยเดี๋ยวออกไปตรงถนนอันตราย นะจ๊ะ นะจ๊ะ แล้วก็อีก2เส้นอยู่นู่นอยู่ตรงกำแพงนู่น ไอ้ผูกเจ้าบีฉองส่วนตัวเล็กไม่ต้องผูกตัวเล็กเขาไม่ดื้อ ตัวเล็กเขาไม่ดื้อ เอาป่ะเดี๋ยวมาซื้อแมคคาร่าให้ป้าหนึ่งทาให้เอาสีฟ้าๆให้ป้าหนึ่งทาให้สวยๆตอนเช้าๆวิ่งวิ่งเอาป่ะ เอาป่ะ กินไข่ต้มแล้วนะเมื่อกี้กินอาหารเม็ดขรุบขริบเป็นขนมอาหารว่างแล้วนะนิดนึงแม่เอามาให้นิดนึงนะแต่ตอนเย็นหนูก็กินข้าวกับป้าหนึ่งต่อปกตินะโอเคนะคะ แม่ให้รู้ว่าแม่รักหนูนะ อยู่ใกล้ๆก็มาหาทุกวันแล้วนะ เมื่อยแล้วดิยืนสองขา ยืนสองขาเมื่อยแล้วดิ เมื่อยแล้วใช่ไหมอ่ะเมื่อยแล้วลงปะ เนี่ยพี่เปอร์ก็มา คอปเปอร์ เปอร์กลัวอะไรเนี่ย เปอร์กลัวอะไรคอปเปอร์ก็มา ทุกครั้งที่เอาข้าวไปให้หนูกินก็นี่แหละคอปเปอร์เป็นกำลังใจอยู่ในรถตลอดลูกรออยู่ในรถตลอดนานแค่ไหนคอปเปอร์ก็รอเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวยอมเมื่อยอ่ะยืนสองขายอมเมื่อยเลย ไปลงไปลูก หลวมแล้วนะอันนี้หลวมแล้วนะคะ ใส่สวยๆเป็นจ้อยคอน่ารักน่ารักขรุบขริบผู้หญิงผู้หญิงนะเราอ่ะผู้หญิงเดี๋ยวแม่จับอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวแม่จับอาบน้ำนะคะเดี๋ยวแม่ไปทำธุระก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่ต้องไปบางแสน <laughs> สวัสดีเป็นยังไงสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะหม่าม้าโอ้โหเก่งจังเลยค่ะ เก่งจังเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหม่าม้าสวัสดีค่ะก่อนโอ้โห โอ้โหสวัสดีค่ะเป็นด้วยเก่งจังเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ทำไมเก่งอย่างเงี้ยคะ ขนตาก็ช่วยฉวยนะเราอ่ะ <laughs> ตัวเล็ก <laughs> ดีดาดาไหนแม่จับ เออ อีดีดาดา อีดีดาดา พระคุ้มครองเทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองนะเจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองพวกลูกนะอยู่ดีมีสุขนะลูก ไม่สร้างปัญหานะคะ รู้เปล่ามีบ้านอยู่แล้วนะรู้เปล่าลูก นะ รู้เปล่าลูก แม่ไปแล้วลูกแล้วเดี๋ยวแม่มา ปีสอง แม่ไปแล้วนะ พระคุ้มครองเทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองนะ เจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองพวกลูกนะ ดูแลลูกดีๆนะ ไม่สร้างปัญหาให้ป้าหนึ่งนะลูก รู้ป่ะ เดี๋ยวแม่ไว้แม่มาจับอาบน้ำนะ เออ เดี๋ยวอาบน้ำ เดี๋ยวผ้ามาเช็ดตัวให้ด้วยนะ ไปแล้วนะลูก อยู่ดีมีสุขนะลูก ไม่หนีออกจากบ้านนะคะ รู้ป่ะ กระป๋องน้ำหายไปแล้วเพื่อนๆ หายไปไหนเนี่ย ตายตาย กาหลง กระป๋องน้ำแม่หายไปไหนไม่รู้แล้วทำไมตัวหนูมันเป็นสีแดงๆอย่างเงี้ย ใครเอาสีป้ายตัวหนูเนี่ย ใครแกล้งหนูคะ โอ้ยทำไมใจดำอย่างเงี้ยทำไมเอาสีป้ายตัวหนูอย่างเงี้ยเอาดูเขาทำโอ้คิดถึงแม่ขนาดนี้เลยกาหลงคิดถึงแม่ขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวแม่เอาอาหารให้ลูกโถใครแกล้งหนูเนี่ยดูดิ ป้ายสีหนูอะลูกเดี๋ยวแม่เอาอาหารให้เดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้ด้วยกระป๋องน้ำแม่หายแล้วเดี๋ยวแม่หามาให้ใหม่นะโอเคโอเคลูกแป๊บนึงค่ะโอ้ยใครแกล้งหนูเนี่ย กาหลงสวัสดีค่ะแม่ยังสวัสดีค่ะก่อนไหนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะยังไง ไหนกาหลงสวัสดีค่ะแม่ก่อนไหนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนกาหลงสวัสดีเป็นเนี่ยใช่ไหมคะไหนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะหม่าม้าก่อน โอ้ยดูใครแกล้งกาหลงเนี่ย ใจร้ายมากเลยเนี่ย ใครเอาสีป้ายหนูเนี่ย โอ้กาหลงกินก่อน เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ลูก กินก่อนค่ะ กาหลงกินก่อนล้างให้แล้วนะคะเปลี่ยนน้ำให้แล้วเรียบร้อย กาหลงอยู่นู่น อันนี้วางไว้ข้างๆรถ กาหลงไม่กินรอพี่จีอยู่ฝั่งนู้น กาหลงกาหลงใครแกล้งหนูไหนบอกแม่มาเดี๋ยวแม่จะไปจัดการให้ดูดิดูเอาสีป้ายหนูดิใครแกล้งหนูเนี่ย ช่างใจร้ายจริงๆเลยลูกอ่ะอุ้ย แม่เอาข้าวเอาน้ำมาให้เนี่ย กินก่อนรองท้องก่อนเดี๋ยวครูจีก็มาเดี๋ยววันนี้แม่ฝากถาดใส่อาหารให้ครูจีด้วยนะ โอเคไหมเดี๋ยวแม่ฝากถาดอาหารไว้ที่ร้านลูกชิ้นนะให้ครูจีด้วยนะโอเคนะตามนั้น คิดถึงจังเลยคิดถึงแม่ไหมคะ คิดถึงแม่ไหมคะ แม่มีน้ำแข็งให้มากินน้ำแข็งก่อนแล้วเดี๋ยวกินอาหารเนี่ยแม่เอาน้ำแข็งมาให้2 ก้อน คนสวยกินน้ำแข็งไหมคะโอ้ยคิดถึงแม่ป่ะ แม่เอาอาหารให้นะคะแป๊บหนึ่งเนี่ยกินน้ำก่อนตัวเล็กกินน้ำแข็งไหมคะ พี่วัวมาแล้ว พี่วัวมาหาแม่มา นวล มาเดี๋ยวแม่เอาอาหารฮะรอแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> กินเลยค่ะลูก เด็กๆเดี๋ยวรอเดี๋ยวแม่เอาให้พี่นวลเอ้ยพี่วัวเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแม่เอาให้นะคะแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ของพี่วัวกับเด็กๆกินเลยลูก กินเลยลูก กินซะ กินเยอะๆนะแม่มีน้ำกับน้ำแข็งให้ด้วยลูกกินซะลูกกินซะเด็กๆกินซะ เดี๋ยวแม่เอาน้ำแข็งให้นะคะพี่วัวกินเลยค่ะกินเลยค่ะกินเลยลูกไม่ต้องกลัวแม่ค่ะ แม่ไม่ทำอะไรลูกหรอกลูกกินเลยค่ะเดี๋ยวแม่เอาน้ำแข็งให้เนี่ยน้ำแข็งอยู่เนี่ย เนี่ยน้ำแข็งอยู่นี่ กินเลยลูก พี่วัวหิวใช่ไหมคะเดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูกกินซะลูกน้ำตาลกินซะ กินซะลูก กินด้วยกันจะได้รักกันนะคะเด็กๆจื๋ย จื๋ยอันเนี้ยแม่เอาให้พี่วัวด้วยค่ะ พี่วัวกิน กินลูก กินซะลูกน้ำตาลกินเยอะๆเดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก น้ำตาลกินเยอะๆนะคะ อันเนี้ยแม่เติมให้น้ำตาล แม่เติมให้อีกลูกกินซะ คนสวยกินซะลูก กินซะลูก กินด้วยกันจะได้รักกันนะลูกเก่งจังเลย เก่งจังเลย กินซะลูกกินซะ กินซะลูก กินน้ำแข็งนะ กี่โมงแล้วเพื่อนๆกินซะลูกกินซะ เก่งมากค่ะพี่วัวกินเยอะๆนะคะ กินมันกินลูกอ่ะเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้กินซะลูก มันกินเยอะๆนะคะ กินเยอะๆนะลูก อ่ะกินน้ำลูก นวลกินซะลูก เดี๋ยวแม่มาเติมให้อีกลูกกินซะกินซะนวลกินเยอะๆนะคะ กินเยอะๆลูกเดี๋ยวแม่มาเติมให้ แม่เติมให้ลูกตัวเล็กกินซะกินซะลูกกินซะมีตังกินเปล่า กินน้ำลูก มีตังกินเปล่าเดี๋ยวแม่เอาให้ลูก แม่เอามาให้ลูก เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะคะ อันนี้แม่ให้มีตังค่ะ ให้น้องกินด้วยลูกกินคนเดียวไม่อร่อยเชื่อแม่สิลูก นะหนูได้บุญกับแม่นะคะให้น้องกินด้วยลูกนวลกินลูก นวลกินมีน้ำด้วย เนี่ยเห็นป่ะสงสารมีตังมีตังเขากลัวหนูเห็นไหมคะเนี่ยเขากลัวพี่นะ ให้น้องกินด้วยลูกมีตังกินลูก สงสารน้องลูก นวลกินหมดแล้วเหรอคะ สงสารน้องมีตังกินเยอะๆลูก เยอะๆให้น้องกินด้วยลูกสงสารน้องลูกนะ ได้บุญด้วยกันลูกนะคะเดี๋ยวชาติหน้าเกิดเป็นคนแล้วเนี่ยให้น้องกินด้วยเนี่ยน้องน่าสงสารเห็นไหมโอ้ยมีตังเขากลัวหนูนะ มีตังเขากลัวหนูใช่ไหมคะโอ้เขากลัวพี่น้ำตาลเนี่ยเห็นไหมสงสารน้องลูก กินซะลูก แบ่งให้น้องกินลูกได้บุญด้วยกันกับแม่นะ นวลกินลูก ให้น้องกินด้วยลูก อิ่มแล้วเหรอคะเออดูอ้อนดูอ้อนดูอ้อนแม่สิ ดูอ้อนแม่สิเออแม่เติมน้ำให้เต็มแล้วนะช้อนใบไม้ออกให้ละเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ว่าจะมาล้างถังให้ลูก นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาล้างถังน้ำให้ลูกเอออิ่มแล้วลูกอิ่มแล้ว <laughs> อ้อนเราอ่ะอ้อนลูกคนสวยอ้อนแม่ตลอด <laughs> กับแม่นะแบ่งให้น้องกินกินคนเดียวไม่อร่อยลูกมีตังบอกอิ่มแล้วครับแม่ มีตังบอกอิ่มแล้วครับแม่ เอ้ยนวล นวลอิ่มแล้วค่ะ <laughs> กินซะลูกกินซะ เออกินให้หมดนะลูกนะเออน้ำใส่น้ำแข็งอยู่นี่นะลูกเออ กินซะลูกเออ กินเยอะๆลูกจะได้ตัวโตๆนะคะจะได้แข็งแรงนะคะกินเลยลูกกินเลย กินเลยลูก กินให้อิ่มลูกเนี่ยแม่เอาน้ำแข็งมาให้ด้วยมีตังกินน้ำนะคะเออ เออกินลูกกินเออ กินซะกินซะ นวลกินซะลูก เออกินน้ำลูก เออ กินซะลูกนวลกินซะเออแบ่งกับมีตังนะกินคนเดียวไม่อร่อย เออบุญตู้ บุญตู้แบ่งให้น้องกินด้วยนะคะ เออกินน้ำลูกมีตังกินน้ำเออเก่งลูกกินน้ำแข็งนะคะ เออ นวลกินเยอะๆลูก เออมีตังบอกแม่กินน้ำแข็งชื่นใจจังเลย กินน้ำแข็งแม่ชื่นใจจริงๆเลยค่ะเอ้ยกินน้ำแข็งลูกกินน้ำแข็ง เอ้ยกินน้ำแข็งชื่นใจจังเลยค่ะแม่เอ้ยลูก ชื่นใจไหมมีตัง หมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาให้อีกนะคะเออกินน้ำเยอะๆลูก อาหารเม็ดจะได้ไปอืดในท้องจะได้อิ่มๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอามาให้อีกลูก เก่งมากเอ้ยกินน้ำแข็งแล้วชื่นใจจริงๆเลยค่ะคุณแม่ เอ้ยชื่นใจจังเลยค่ะคุณแม่ค่ะ มีตังบอกขอบคุณคุณแม่นะคะเอาน้ำแข็งมาให้หนูกินด้วยค่ะ กินเยอะๆลูกมีตังกินเยอะๆนะคะ เออกินนะกินซะนะลูกเออจะได้ตัวโตๆนะคะจะได้แข็งแรงนะคะชื่นใจชื่นใจน้ำแข็งด้วย เขาอ้อนแม่สิ <laughs> เออเราอ่ะขี้อ้อนจริงๆระวังตกลงไปลูก <laughs> ไปแล้วนะลูกเทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองนะให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะเออให้เทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองนะคะให้อยู่รอดปลอดภัยอย่าโดนวางยาเบื่ออย่าโดนรถชนนะคะเด็กๆเออลูกเออ <laughs> ให้อยู่รอดปลอดภัยนะลูกเออ ขี้อ้อนเราอ่ะขี้อ้อน <laughs> อยู่รอดปลอดภัยนะลูกนะเด็กๆนะเออเออเออ แม่ไปแล้วนะลูกแม่ไปแล้วนะคะ